ต่อไปนะคะ ราศีกันย์ประจำเดือนตุลาคมมาดูกันนะลูก เรื่องการเงินของหนูนะ หนูมีเกณฑ์ เสียทรัพย์ แบบฉับพลัน เกี่ยวกับสุขภาพ อาจจะเป็นตัวเราหรือคนรอบข้างให้ระวังนะคะ เดือนตุลาหนูจะมีเสียทรัพย์เกี่ยวกับสุขภาพ เกี่ยวกับอุบัติเหตุ ไม่ตัวเราก็คนในครอบครัวให้ระวังเยอะๆนะสำหรับเรื่องการเงินนะ หนูจะเสียแค่ตรงนี้ ส่วนรายรับมีไหมรายรับก็มีเรื่อยๆนะลูก แต่ว่ารายจ่ายก้อนนี้จะทำให้หนูหนักหน่วงและคิดมากเลยทีเดียวนะคะ เตรียมเงินไว้ด้วยนะ ประจำเดือนตุลาคมของราศีกันย์ให้เตรียมเงินไว้นิดหนึ่งนะคะ ต่อไปเรื่องการงาน นะคะ ด้วยการงานหนูเป็นคนเก่ง เป็นคนเก่งอยู่แล้ว แต่บางครั้งเราเลือกที่จะ เอ่อใช้ด้านแข็งของเราเกินไป ใช่คือใช่ ไม่ใช่คือไม่ใช่ เอาง่ายหนูเป็นคนตรงฉินนิดนึง นะคะ แม่มองว่าให้หนูลดเรื่องอารมณ์ การพูดจาหรือใดๆก็ตาม ลดลงนะคะ สมมุติคุณเป็นเจ้านายคุณก็ลดลงนิดนึง ส่วนคุณเป็นลูกน้องคุณก็กับเพื่อนร่วมงานก็ลดลงนิดนึงนะคะ เรื่องงานไปในทิศทางที่ดีไหมดี แต่ว่า หนู จะทำอะไรก็ตาม หนูจะมีคนจับตามองอยู่ตลอดเวลา เอาง่ายๆหนูโดนจับผิดอยู่ณเวลานี้นะคะ อาจจะเป็นจากเพื่อนร่วมงานจากเจ้านายหรืออะไรก็ตาม นะคะ พยายามอย่าผิดพลาด และพิสูจน์ตัวเองให้เขาเห็นว่าฉันเก่งกิน ฉันเก่งจริงไม่ใช่แค่คำพูด และเดี๋ยวหนูจะได้รับหน้าที่อะไรบางอย่างที่มันทำให้หนู โชว์ศักยภาพของหนูออกมาได้ หนูต้องทำให้เขาเห็นว่าเฮ้ยกูเก่งจริงไม่ใช่เก่งแค่คำพูด รวมถึงงานหลายๆอย่างด้วยนะลูก สำหรับใครที่ไม่ใช่งานประจำงานขายของเลยก็ตามหนูดึงศักยภาพของหนูมาเอง ว่าหนูทำได้แต่หนูชอบคิดว่าหนูทำไม่ได้ทั้งๆที่ยังไม่คิดจะลงมือทำ หรือทำไปเท่าไหร่มันทำไปไม่เท่าไหร่เองพอมันเริ่มมีติดๆขัดขัดท้อแล้วถอยแล้ว เมื่อไหร่ที่เราท้อเราถอยแล้วเราจะรู้ได้ไงว่าจะสำเร็จไหมสู้ก่อนดิยังไม่ทันสู้เลยถอยแล้วเข้าใจไหมลูกสู้ก่อนค่ะเรื่องงานตอนนี้หนูต้องสู้เพราะว่าประสบความสำเร็จไหมประสบความสำเร็จแน่นอนพิสูจน์ให้ตัวเองเห็นพิสูจน์ให้คนหลายๆคนเห็นว่าฉันทำได้และอย่าท้อผ่านผ่านไปให้ได้เดือนตุลาเนี่ยพระเดือนต่อไปหนูจะได้เป็นคนหนึ่งที่ประสบความสำเร็จและจะภูมิใจในตัวเองนะคะตุลาจะเป็นอะไรติดๆขัดๆมันคือการพิสูจน์ตัวเองเกี่ยวกับงานพิสูจน์ให้มันเห็นเลยว่ากูทำได้ นะคะใครจะพูดยังไงว่าทำไม่ได้หรอกเจ๊งหรอกนู่นนี่นั่นพิสูจน์ให้เขาเห็นลูกว่าฉันเก่งจริงฉันทำได้จริง อย่าไปแพ้เพราะคำพูดคนอื่นอย่าไปยอมแพ้เพราะคำดูถูกของคนอื่น ถ้าจะแพ้แพ้ด้วยตัวเอง ลงมือทำก่อน ไม่ใช่ยังไม่ลงมือทำบอกถึงแพ้แล้ว แล้วมันจะชนะไหม เข้าใจไหมลูก สู้ค่ะ ต่อไปเรื่องความรักนะคะ เรื่องความรัก คือตอนเนี้ย ถามว่าคุณโอเคกับความรักไหม มันเหมือนอารมณ์แบบว่าไม่ใช่ว่าโอเคร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ก็ไม่ใช่ว่าไม่โอเค ก็คืออารมณ์เหมือนว่ามีความสุขไหม ก็ไม่ ไม่มีความสุขไหม ก็ไม่ มันเหมือนอารมณ์หนูอยู่ไปวันๆน่ะลูก ความรักของหนูตอนนี้เหมือนหนูอยู่ไปวันๆ เหมือนแบบอารมณ์แบบช่างมันเถอะ ช่างมันเถอะ เหมือนหนูเหนื่อยหน่ายอะไรเกี่ยวกับความรัก นะคะ แม่มองว่าตรงเนี้ยหนูต้องเปลี่ยนแปลงนะคะ เพราะถ้าหนูอยู่ไปอย่างนี้ไปนานๆ หนูจะไม่ศรัทธาความรัก และหนูก็จะเลือกอยู่คนเดียว หนูไม่มีความสุขกับ กับการมีคู่ในครั้งนี้ บางครั้งแม่ถามหนูว่าหนูอยู่กับเขาความสุขของหนูคืออะไร เมื่อก่อนหนูตอบได้ แต่ตอนนี้หนูเริ่มตอบไม่ได้และหาไม่เจอ มันอาจจะอยู่เพราะว่าอะเพราะลูก เพราะอะไรบางอย่าง แต่สำหรับหนูกับเขาคำว่ารักมันจืดจางเหลือเกินลูก มันจืดจางจนหนูรู้สึกว่าเหมือนหนูอยู่ไปวันๆ รอวันใดวันหนึ่งที่ใครหมดก่อนกัน นะคะ สำหรับไพ่ใบนี้หนูต้องถามตัวเองว่า รักเขาหรือรักตัวเอง ถ้ารักเขาก็ทน ถ้ารักตัวเองก็ออกมา แม่เป็นกำลังใจให้นะจ๊ะสำหรับราศีกัน ส่วนใครที่ยังไม่มีคู่นะคะ ก็ ถ้าใครมาจีบก็ลองคุยกันก่อน แต่ว่าอย่าเพิ่งไปลงลึกหรือปักใจ เพราะคุณอาจจะ ได้คนที่พูดไม่หมด พูดไม่จริงมาจีบในช่วงนี้นะจ๊ะ